สวัสดีค่ะ เรามาฟังนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ ไหมเอ้ย มาช่วยแม่ตักน้ำทีสิลูก น้ำมันช่างอยู่ลึกเสียเหลือเกิน แม่คงทำเองไม่ไหวหรอก แม่ยายบุญเหลือกำลังตะเกียกตะกายตัวเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองทำเองได้ โอ่งขนาดใหญ่ น้ำความลึกถึงสองเมตรได้ เมื่อหมายได้ยินแม่ยาย เรียกขอร้องให้ไปช่วยในขณะที่ตัวเองกำลังนอนพักผ่อนอยู่ ทำให้หมายผู้เป็นลูกเขย ได้ตื่นนอนสะดุ้งขึ้นมาด้วยความที่ตัวเองกำลังฝันเปียกแฉะอยู่เลยค่ะ กลางวันแสกๆก็ไม่เว้น หมายเองผู้ที่เป็นลูกเขย ชอบนอนฝันเลื่อยเปื่อย ตามความเคยชินของเขา เพราะหมายเองเป็นผู้ชายที่เร่าร้อนในเรื่องอย่างว่า เพราะอย่างนี้นี่เอง จึงทำให้ลูกสาวของแม่บุญเหลือ ได้หลงรักหมายผู้ที่เป็นลูกเขย ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจดีว่า หมายมาเป็นลูกเขยบ้านนี้ยังไม่มีการมีงานทำ เพราะหมายเองไม่ชอบการที่จะไปเป็นลูกน้องของใคร เขาชอบ เป็นนายตัวเองซะมากกว่าค่ะ นายตัวเองอย่างว่าของหมายก็คือ การนอนอยู่บ้านเฉยๆ ทำมาหากินเลี้ยงปากท้องไปวันๆ หมายได้ตื่นนอนสะดุ้งขึ้นมาด้วยความที่ตัวเองกำลังนอนฝันเปียกแฉะอยู่เลย ทำให้ความรู้สึกของหมายหงุดหงิดขาดช่วงต่อ ทันที แววตาของหมายมองไปที่แม่ยายที่กำลังก้มตักน้ำ เสื้อของแม่ยายเปียกปอน ซึมซับ ดูดเข้าติดเนื้อใน ลำตัวบอบบาง เห็นพอลางๆ แววตาแดงผ้าจากคนเพิ่งนอนตื่นใหม่ มืออันหนาใหญ่ของเขาได้ขยี้ตาตัวเองเบาๆ ก่อนจะลุกตื่นขึ้นมา มองแม่ยายให้ถนัดหูถนัดตามากขึ้นค่ะ แม่เรียกผมไปช่วยทำอะไรหรอครับ เสียงหมายถามแม่ยายกลับทันที เมื่อเห็นแม่ยายหรือแม่บุญเหลือกำลังก้มๆเงยๆ ในท่านั่งคุกเข่า อยู่ปากโอ่งใบใหญ่ ด้วยหน้าตาตึงเครียดใบหน้าแดงพร่า มาช่วยแม่หน่อยสิหมาย แม่ตักน้ำไม่ถึงน่ะ น้ำมันอยู่ลึกซะเหลือเกิน ตัวแม่ก็เล็กนิดเดียวเอง หุ่นแขนขาของเองน่ะ มันใหญ่ยาว น่าจะตักถึงกว่าแม่อยู่หรอกนะลูก เมื่อหมายได้ยินแม่ยายขอร้องถึงสองครั้ง และแสดงอาการจริงจังมากๆ เหมือนกับไม่พอใจหมายซะอย่างนั้น ที่ตามเข้าไปช่วย ล่าช้า ไม่ทันใจตัวเอง ครับผมครับผม เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับแม่ หมายรีบตื่นตัวและดันตัวเองลุกขึ้นจากเตียง เดินเร็วไปหาแม่ยายทันที เมื่อหมายไปถึงแม่ยาย ลงมาเถอะครับแม่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปปากโอ่งแทนเอง หน้าตาห่อย่นคิ้วขมวดก็เริ่มจางหายไป เมื่อเห็นหน้าลูกเขยเดินเข้ามาใกล้ตัว การแสดงออกของแม่บุญเหลือ มันช่างเหลือล้นจริงๆ รอยยิ้มแม่บุญเหลือเริ่มมีออกมาบ้างแล้ว อ้าว มาเร็วเข้า ผักแม่ก็ไม่ได้รดมาหลายวันแล้วน่ะ เดี๋ยวจะเหี่ยวเฉาตายกันไปหมด ใจเย็นๆนะครับแม่ ใจเย็นๆ น้ำค่อนข้างจะลึก ตักเอาลำบาก เอาอย่างนี้ดีไหมครับแม่ ผมว่าแม่หาเชือกยาวๆมาให้ผมหนึ่งเส้น เดี๋ยวผมมีวิธีจะตักน้ำให้แม่ได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาอย่างนั้นเหรอ หมาย ครับแม่ ผมว่าวิธีนี้จะได้ผลเร็วกว่านะครับ จากนั้นแม่บุญเหลือก็ได้ทำตามลูกเขยบอกตัวเองมา เชือกยาวๆหนึ่งเส้น แม่บุญเหลือไปตามหาได้ง่ายจากภายในบ้านที่มีพร้อมเครื่องใช้สอยต่างๆ อ้าว ได้แล้วจ้ะลูก ครับผม และแล้วมืออันหนาใหญ่ของหมายก็ได้ละเลงไปที่เชือกเส้นยาวๆ สาวใหญ่ให้เรียบร้อย และวางเส้นให้เป็นสายตรงเส้นเดียว ไม่พันกัน และนำเส้นเชือกไปผูกติดกับหูหิ้วครุถังหนึ่งใบ ขนาดใบกลางๆ จากนั้นเขาก็ค่อยๆหย่อนคุถังลงไปในโอ่งใบใหญ่ พร้อมกับเชือกที่ผูกติดอยู่ด้วย ทำให้การตักน้ำครั้งนี้มันช่างง่ายดายสำหรับหมายซะเหลือเกิน การใช้สติปัญญาของหมายทำให้ตัวเองง่ายขึ้น ไม่เหมือนแม่บุญเหลือที่ใช้แต่แรงไม่เคยใช้ความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ การทำลงไม้ลงมือ การใช้ความคิดยกให้หมายผู้เป็นลูกเขยเลยทีเดียวค่ะ จนทำให้แม่บุญเหลือยิ้มแย้มออกมาได้เลยทีเดียวค่ะ รูปร่างเล็กๆของแม่บุญเหลือได้รอรับน้ำอยู่ข้างกายหมายผู้ที่เป็นลูกเขย นำถังบัวถังเล็กๆพอประมาณเตรียมไปรดน้ำผักที่สวนครัวเล็กๆขนาดย่อมๆช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้น้ำก็ไม่ค่อยจะไหลเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา บ้านเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละครับแม่ ก็เพราะช่วงนี้คนใช้น้ำกันเยอะน่ะบางคนก็ทำสวนผักขนาดใหญ่กว่าของเราอีก อีกอย่างท่อน้ำประปา ก็แตกอยู่บ่อยครั้งด้วยนะครับแม่กว่าจะซ่อมเสร็จก็ใช้เวลานานหลายวัน เฮ้ยว่าแล้วแม่ก็กลุ้มใจผักของเราน่ะ มันจะได้เก็บกินหรือเปล่าเนาะ น้ำในโอ่งก็ใกล้จะหมดแล้ว ตักไปตักมาอีกไม่นานก็ไม่มีใช้แล้วนะเนี่ยคิดแล้วแม่ก็กลุ้มเหลือเกิน ผมว่านะแม่แม่เลิกทำสวนเถอะนะครับ ต่อไปจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องน้ำอีกนะครับ ลำพังใช้อาบทุกวันนี้ ก็ไม่มีจะอาบแล้วนะครับแม่ ผมกับมะลิน่ะก็พอมีเงินที่จะมาซื้อผักซื้อปลา กินอยู่นะครับ ก็ไม่ถึงกับขั้นลำบากอะไร ก็นั่นนะสิแม่ก็คิดอยู่เหมือนกันนั่นแหละยิ่งบ้านเราขาดน้ำอยู่แบบนี้ แม่จะโละสวนผักแม่ออกไปตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว แม่เสียดายนะหมายเอ้ย ครับผมไหนๆแม่ก็ปลูกผักพวกนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามดูแลช่วยนะครับ แต่ถ้าคราวหน้าแม่เชื่อผม คราวหน้าผมรับรองเลยนะครับว่าแม่จะไม่ลำบากเหมือนตอนนี้ ดูสิครับแม่ตอนเนี้ย แม่ดูเปียกไปหมดทั้งตัวเลยนะครับดูไม่ได้เลยทีเดียว อากาศก็หนาวเย็น อยู่แบบนี้เดี๋ยวก็ทำให้แม่ไม่สบายเอาขึ้นอีกคน โธ่ไม้ ก็เพราะแม่อยากจะให้ลูกได้มีได้กินเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละ อย่าเพิ่งบ่นให้แม่ตอนนี้เลยนะ แม่ขอโทษก็แล้วกันที่ได้รบกวนเองมาช่วยตักน้ำช่วยแม่ที่หลังบ้านน่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ไหนๆแม่ก็ได้ปลูกมันแล้ว ก็ช่วยกันดูแลรักษาให้ดีที่สุดนั่นแหละครับ ขอบใจเองมากนะไอ้หมายเอ้ย เดี๋ยวปลูกผักชุดนี้โตแล้ว แม่ก็จะไม่ขอทำอีกหรอกนะ และแล้วหมายกับแม่บุญเหลือก็ได้ช่วยกันรดน้ำผักอยู่ที่หลังบ้าน น้ำที่นำมาจากโอ่งใบใหญ่ ที่ได้ตักออกมาใช้จนเกือบหมด แม่บุญเหลือได้หิ้วถังบัวรดน้ำผัก จนได้มองดูตัวเอง ร่างกายที่เปียกปอน เนินสูงลูกมะละกอลูกใหญ่ๆ ได้เอิบอิ่มเต็มน้ำเต็มนวล จนทำให้หมาย นึกอยากจะเด็ดนำมาตำส้มตำซะตอนนั้นเลยค่ะ ในช่วงเวลาทั้งสองคนที่กำลังวุ่นวายอยู่กับน้ำใช้ น้ำสอยในสวนผักเล็กๆ ทำให้ทั้งสองคนลืมไปว่าได้ทำงานอย่างอื่นทิ้งขาไว้อยู่เหมือนกันค่ะ หมายได้จ้องมองมาที่แม่ยายของตัวเองอีกครั้ง มองแล้วก็นึกขำไปซะงั้น ดูแม่ยายได้ทุ่มเทกับสวนผักของตัวเองจริงๆ เพราะความใจรักของแกมีมากเหลือล้น มะลิกลับมาจากซื้อกับข้าวอยู่ที่ตลาดท่าน้ำใกล้บ้าน เธอชอบไปที่ตลาดช่วงเช้าๆ เพราะมีของสดๆ และกับข้าวอย่างอื่นให้เลือกมากมาย แม่จ๊ะ แม่ กลิ่นอะไรเหรอจ๊ะเหม็นจังเลย มะลิส่งเสียงร้องถาม แม่มาตั้งแต่ เธอกล้าวเดินเข้ามาภายในบ้าน เธอเดินยันไปถึงหลังบ้าน ไปหาแม่ของตัวเอง ในทันทีนั้น หมาย ผู้ที่ได้ยินเมียของตัวเองเรียกร้องมา เขาก็ตกใจ ใจหายซะอย่างนั้น เพราะมะลิส่งเสียงดังมาผิดปกติ ตื่นเต้นกับกลิ่นที่ตัวเองได้กลิ่นโชยมา เมื่อแม่บุญเหลือได้สติ ได้ยินมะลิส่งเสียงเตือนว่ากลิ่นอะไรอยู่ภายในบ้าน เสียงเอะอะของมะลิทำให้แม่บุญเหลือตกใจ ใจหายไปเหมือนกัน นึกขึ้นได้ว่าตัวเองติดไฟนึ่งข้าวอยู่ในครัว สองเท้าของแม่บุญเหลือได้ก้าวขาเดินเร็ว โดยไม่สนใจมองดูตัวเองในตอนนั้น เมื่อมาถึงครัว โอ้ย หม้อข้าวฉัน แม่บุญเหลือทำอะไรไม่ถูกในตอนนั้น เสื้อผ้าที่เปียกปอนมอมแมม คว้าไปที่หม้อข้าวใหญ่ๆของตัวเองที่ได้หุงทิ้งไว้ ควันละอุกเต็มไปห้องครัวเลยทีเดียว หมายผู้เป็นลูกเขยก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันในเมื่อสิ่งที่ทำลงไปแล้วมันพลาดอยู่ต่อหน้าต่อตาของตัวเอง หมายรู้สึกสำนึกผิดที่ไม่ได้ช่วยดูแลแม่บุญเหลือ เรื่อง อย่างอื่นๆภายในบ้าน ขอโทษมะลิผู้เป็นเมียของตัวเองซะอย่างนั้น มะลิพี่ขอโทษนะจ๊ะที่ไม่ได้ช่วยแม่ ดูกับข้าวกับปลาภายในบ้านน่ะ โธ่พี่หมายพี่ก็แย่เหมือนกันนะจ๊ะ เนี่ยอยู่กันสองคนทำยังไงถึงให้ข้าวไม่หม้อของแม่ได้ละจ๊ะ โธ่มะลิพี่ก็รีบมาตักน้ำให้แม่บุญเหลือของมะลินั่นแหละ พี่ถึงลืมดูหม้อข้าวช่วยแม่น่ะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่ ถือว่าคราวนี้เป็นครั้งที่โชคดีของเราก็แล้วกันนะจ๊ะ ไม่ได้เกิดเรื่องใหญ่ แค่ข้าวไหม้หม้อเท่านั้นเอง อืม พี่ก็ว่างั้นแหละ ถ้ามะลิมาช้ากว่านี้นิดเดียว พี่ว่าคง อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะมะลิ ก็นั่นน่ะสิจ๊ะพี่ มะลิน่ะ ถึงไม่อยากจะปล่อยให้แม่ ทำงานอยู่บ้านเพียงคนเดียว มะลิถึงคอยให้พี่อยู่ช่วยแม่ที่บ้านยังไงล่ะจ๊ะ เวลามะลิออกไปข้างนอกบ้าน แม่จะได้ มีคนคอยเตือนสติ เตือนใจ ว่าตัวเองทำอะไรไว้บ้าง แม่มะลิ แม่ของแม่มะลิยิ่งเป็นคนขี้หลงขี้ลืมนะจ๊ะพี่ พี่เข้าใจนะมะลิ แต่คราวนี้พี่ขอโทษจริงๆนะ พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นจริงๆน่ะ จ้ะพี่ แล้วน้ำมาหรือยังจ๊ะ ยังเลยจ้ะมะลิ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ช่วงนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ น้ำที่บ้านเราไม่พอใช้พอสอยจริงๆเลยนะมะลิ มะลิเข้าใจจ้ะพี่ จบแล้วนะคะสำหรับนิยายเรื่องสั้นสไตล์พื้นบ้าน ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปนิยายเรื่องสั้น เรื่องใหม่ๆภายในคลิปหน้า ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ฟังแล้วขอให้มีความสุขมากๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ